หลายๆคนที่วันนี้เขาไมา่ได้กลับมาประเทศไทยนะ่ะไปถามใจเขาลึกๆไปถามก้นบึ้งของหัวใจครับประเทศไทยเราน่าอยู่จริงไหมคุณจะมาบ่นนู่นนี่นั่นทั้งหลายเนี่ยนะฮะอาจจะบอกว่าข้อไม่ดีของประเทศไทยอาจจะมีเยอะแยะมากมายแต่สิ่งเดียวที่เรามีคือเรามีประเทศไทยเรามีคนไทยเรามีในหลวงครับสิ่งเดียวนี้ที่เรามีเนี่ยเหมือนกับเป็นดวงอาทิตย์ เราไม่ควรที่จะสูญเสียเอกราชทางอธิปไตยแต่วันนี้อยากจะบอกว่าหลายๆคนยอมที่จะสูญเสียเอกราชทางความคิดตกเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติเพื่ออะไรข้อไม่ดีของประเทศไทยนะมันอาจจะมีมากมายนะมันโอ้มันเยอะมากเลย นะครับโอ้มีท่อบนถนนนู่นนี่นั่น,นอะไรต่างๆเหล่าเนี้ยแล้ววันนี้ถ้าถามดูง่ายๆสถานการณ์โควิดอ่ะถ้าคุณอยากจะสบายเนะี้ยคุณลองไปอยู่ประเทศที่คุณอยากอยู่สิครับที่คุณคิดว่ามันเป็นไอดอลของคุณอนะ่ะทุกประเทศเลยฮะผมท้าเลยนะผมไปไปมาหมดแล้วครับไปมาหมดแล้วผมบอกได้เลยว่าไม่มีประเทศไหนที่น่าอยู่ที่สุดดีที่สุดเท่ากับประเทศไทย ผมอยากจะบอกกับพวกเราทุกคนว่า New Normal เนี่ยเท่ากับ New Moral โลกวิถีใหม่คือการตื่นรู้ครตื่นรู้ความจริงคร สวัสดีครับผมเดนนีชนะสายครับวันนี้ดีใจที่ได้มาพบกับทุกท่านครับทุกวันนี้ผมก็สวมมวกอยู่หลายใบนะครับใบแรกเลยก็เป็นประธานมูลนิธิที่ทำดีครับก็ทํากิจกรรมมากมายแต่ว่ากิจกรรมหนึ่งที่ตอนนี้เน้นมากๆก็คือการตามรอยพระราชานะครับไปทั่วประเทศไทยเลยครับนอกจากนี้เนี่ยก็มีบริษัทประชาสัมพันธ์ครับชื่อ DC Consultants นะครับมีสํานักพิมพ์ DMG มีทำทำดีทัวร นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นกรรมการบริหารของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนแล้วก็มูลนิธิประเทศไทยใสยสะอาดครับผมเชื่อว่าคนไทยจำนวนมากเลยนะครับยังไม่มีความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะครับภาพจำของเราก็จะเป็นเรื่องของที่ต้องใส่เสื้อหม้อห้อมทำตัวจนๆนะครับไปปลูกผักไปเลี้ยงปลาไปทำนา อะไรต่างๆเหล่านั้นซึ่งมันเป็นแค่ภาพส่วนหนึ่งนะฮะแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงยิ่งใหญ่มากนะฮะพระเจ้าหัวพระพระชานให้พวกเราเนี่ยเป็นเรื่องของแนวคิดคือ mindset ว่าเราจะมีวิธีคิดที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขอย่างไรมีประโยชน์ให้กับตนเองประโยชน์ให้กับผู้อื่นอย่างไร ความเข้าใจผิดส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับประชาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเข้าใจว่าเป็นเรื่องของชาวไร่ชาวนา<ส>เป็นเรื่องของเกษตรกร,เ,ร,กร<ส>เป็นเรื่องของกเกษตรทฤษฎีใหม่เท่านั้นนะฮะหรือว่าเป็นเรื่องของวาทกรรมเป็นเรื่องของการแบ่งชนชั้นนะฮะไม่ให้แบบลืมตาัปากได้ซึ่งทั้งหมดคือความเข้าใจผิดหมดเลยครับผิดหมดเลยนะครับแล้วก็คนที่มีความเข้าใจอย,อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับ ให้โอกาสตัวเองใหม่เรียนรู้ใหม่และเราจะเห็นของจริงได้อย่างไรโจทย์ข้อแรกครับเปิดใจตัวเองก่อนเปิดใจตัวเองก่อนนะครว่าทําอย่างไรที่เราจะเอาเอข้อมูลที่มันอยู่ในสมองเนี่ยสมองเนี่ยนะฮะซึ่งมันเป็น second hand knowledge เนี่ยนะฮะมันเป็นความจำนะ,ะมือสองของชาวบ้านเนี่ยของตะวันตกเอาเออกไปก่อน ออกมาเห็นของจริงหน่อยออกมาสำรวจหน่อยแล้วผมเนี่ยรับประกันเลยครับใครอยากจะมานะผมติดต่อเข้ามาเลยนะฮะที่มูลนิธิเับเรามีจัดโครงการตามรอยพระราชาทุทกๆเดือนนะฮะเรามีประจักษ์พยานเป็นบุคคลนะฮะที่ได้รับประโยชน์ครับชีวิตเปลี่ยนจากที่บ้านล้มละลายไม่มีที่ดินทํากินนะครับไม่รู้จะทางานอะไรนะครับเออจมมว้ว่าเป็นชาวไร่ชาวนาที่ดินเนี่ยก็คือว่าต้องทิ้งที่ตัวเองกันยังต้องทิ้งเลย คือไม่มีค่าเลยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเมื่อได้รับแนวทางจากพระเจ้าอยู่หัวแล้วครับมันพลิกกลับหมดเริ่มเป็น turning point ของชีวิตหมดนะฮะยังไม่ไกลจากที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเราออกไปบ้านสารดินอยู่แถวสารยาใกล้ๆมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยคลองมหาสวัสดิ์ซึ่งสมัยก่อนเป็นคลองน้ําเน่าน้ําเสียน้ําแรงน้ําท่วมมีปัญหาตลอดนะครับชาวบ้านแบบล้มละลายไม่มีที่ดินทํากินพระเจ้าอยู่หัวได้พระาชทนที่ดิน1,9 0 0ไร่เป็นที่ดินตั้งต้นการทํากิน จากน้ำเนา่าน้ำเสียน้ำแรงน้ำท่วมเป็นน้ำใสเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับ1ใน10ของ Line Travel นะครับเข้าไปเลยแล้วจะเห็นว่าชาวบ้านมีความสุขไม่ต้องทิ้งถิ่นฐานของตัวเองอยู่ใกล้ๆนี่เลยนะครับจะทำงานเมื่อไหร่ก็ได้แล้วที่สำคัญผมไปเยี่ยมหลังจากที่โควิดผ่านไปแล้วพานักศึกษาไปเยี่ยมนักศึกษาไปถามอา้าคุณป้าคุณป้าปลูกดอกบัวขายเนี่ยดอกระบาด2บาท3บาท4บาทเนี่ย แล้วไอ้ช่วงโควิดเนี่ยอยู่ได้ไหมป้าบอกอยู่ได้สบายเลยก็ในหลวงรับสั่งสอนว่าก็ให้ปลูกหลายๆอย่างก็เดินไปก็เด็ดกระพงกระเพราไก่เกยก็มีมีทุกเสียงทุกอย่างไม่ไม่อดตายแล้วเด็กเขาก็เด็กๆก,ก็มองดูนะฮะคุณคุณป้าที่บอกอ่ะแล้วคุณป้าเวลาจะไปซื้อรถยนต์เนี่ยแล้วม,มีมีหลักฐานการเงินมีแบง k ์ t เตทเมนตมีอะไรที่จะไปกู้เงินได้ไหมจะไปซื้อรถ ป้าก็มองหน้าเด็กครับแล้วบอกว่าเอาแล้วทำไมป้าต้องกู้ล่ะหนูก็เงิน3ล้านอะ่ะป้าก็มีเงินสดอะ่ะก็ป้าก็ขายดอกบัวดอกระบาดเนี่ยก็ได้ลวบอกให้พอเพียงก็ทําบัญชีด้วยทําน้ำให้มันพอดีพอกินนี่ครับนี่คือของจริงอะ่ะแล้วผมเรียนเลยครับว่าของจริงแบบนี้มีอยู่ทั่วประเทศไทยวันนี้เปิดใจก่อนเปิดใจแล้วไปหานะนี่คือบุคคลต้นเรื่องพยานบุคคลที่สําคัญที่สุด ที่มีชีวิตจริงๆครับยังมีเรียกว่าประจักษ์พยานฮะผลงานที่ได้ทรงทําให้เห็นว่าแล้วเกิดผลลัพธ์เป็นรูปธรรมอย่างไรแล้วที่ยิ่งใหญ่มากครับท้ายที่สุดเนี่ยจุดเริ่มต้นจากแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้ครับจุดหมายปลายทางก็คือคำว่า SD ฮะ s ustainable development การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะฮะซึ่งผมอยากให้คนไทยของเราทุกคนเนี่ยมีความภาคภูมิใจครับว่าวันนี้โลกของเราทั้งโลกเนี่ยนะฮะเคลื่อนด้วยแรงผลักดันของประชาเศรษฐกิจพอเพียงครับคือองค์การสหประชาชาตินะครับ UN ได้ประกาศนะครับตั้งแต่ปี2015ในเรื่องของ UNSDG นะครับก็ย่อม,มาจาก UN ก็คือองค์การสหประชาชาติ SDG ก็คือ s ustainable development goal คือเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน17ข้อของสหป,ประชาชาติมีระยะเวลา15ปี2015ไปจบที่2030นะครับโดยได้แรงบันดาลใจอย่างยิ่งใหญ่จากสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงทำให้เห็นเป็นรูปธรรมไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ทั่วโลกประจักษ์เห็นกันหมด สว่างสวยไปทั้งโลกเลยจึงเอามาเป็นกรอบในการพัฒนาตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องมีการวัดด้วยคือวันนี้ส่วนใหญ่เวลาที่เราจะวัดผลงานของประเทศเราจะไปมุ่งเน้นเฉพาะเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจคือ GDP แตมม่มันเป็นแค่ตัววัดตัวเดียวครับเ,เศรษฐกิจอาจจะเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าประชาชนอาจจะมีความเป็นอยู่ที่ไม่มีความสุขก็ได้ยากลำบากก็ได้สุขภาพไม่แข็งแรงก็ได้เราได้เห็นชัดในเรื่องของโควิด โควิดปรากฏว่าประเทศที่เคยมี GDP เติบโตมากมายวันนี้เป็นอย่างไรเราก็ได้เห็นชัดอยู่นะครับวรานีนเน่เรื่องของ u n s d g จึงเอา17ข้อทั้งหมดเริ่มตั้งแต่ข้อแรกนะครับข้อแรกก็คือ no poverty ครับขจัดความยากจนข้อที่2 zero hunger ขจัดความหิวโหวยข้อที่3ก็คือเรื่องของสุขภาพที่ดีพารามัยเรื่องแหล่งน้ำเรื่องของชีวิตบนดินชีวิตในน้ำเรื่องของคุณภาพอากาศ ต้นไม้ใบหญ้าทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันเป็นมิติโดยรวมครับในยุคโควิดเนี่ยเราจะได้ยินคำหนึ่งบ่อยมากคือคำว่า new normal โลกวิถีใหม่ชีวิตวิถีใหม่นะฮะผมอยากจะบอกกับพวกเราทุกคนว่า new normal เนี่ยเท่ากับ new moral new normal เท่ากับ new moral โลกวิถีใหม่คือการตื่นรู้ฮะตื่นรู้ความจริงฮะ ว่าความจริงคืออะไรนะฮะความจริงคืออะไรและความคิดคืออะไรนะครับวันนี้สิ่งที่อยากจะส่งเสียงดังๆให้กับพวกเราหลายๆคนก็คือว่ามันไม่มีความจําเป็นเลยที่คนไทยจะต้องไปท่องจําเอาความคิดของฝรั่งชาวบ้านซึ่งก็ไม่ได้ประสบความสําเร็จเลยนะครับไม่ได้สําเร็จเลยเอาความจําของเขามาใส่ในหัวสมองของเราแล้วก็อยากจะไปเป็นเหมือนเขาไปเป็นเพื่ออะไร วันนี้ของจริงซึ่งมันเป็น DNA ของคนไทยที่มาจากพระเจ้าอยู่หัว70ปีมันเป็นวัคซีนที่แข็งแรงมากที่เรามีอยู่ครับแข็งแรงยังไงฮะก็ดูง่ายๆโควิดเรารับสถานการณ์ได้อย่างไรจากประเทศที่ติดอันดับสองต่อจากจีนวันนี้เราแบบไต่อันดับไตอันดับลงนี่ถือว่าดีมากก็คือว่าตายน้อยติดเชื้อน้อยนะครับยอดเยี่ยมที่สุดจากพื้นฐานก็ใน17ข้อมีเรื่องของสาธารณสุข ะะซึ่งเราก็เป็นประเทศที่มีพื้นฐานการสาธาอย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่พระราชบิดาในรัชกาลที่9สมเด็จย่าในรัชกาลที่9้ทรงวางรากฐานเราคือยิ่งใหญ่ของโลกหมดทุกเรื่องเลยนะวันนี้เนี่ยไม่มีความจําเป็นที่เราจะทิ้งความเป็นตัวของตัวเองทิ้งความภูมิใจของตัวเองอยากจะไปเป็นเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยฮะแล้วไปเอาตําราของคนอื่นเขามาเคี้ยวมากลืนไม่เป็นประโยชน์ วันนี้เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวได้ทิ้งมรดกไม่ใช่สําหรับคนไทยแต่เป็นมรดกทางปัญญาของมวลมนุษยชาติให้กับมนุษย์เ0็ดล้านคนในโลกใบน,นี้ว่าเราจะไปต่อกันได้อย่างไรนะฮะอยากจะเชิญชวนครับ4,800โครงการทุกจังหวัดในประเทศไทยมีหมดเลยและผมกล้ารับประกันฮะว่าท่านใดไปมาแล้วนะครับสัก10โครงการไปให้ถึงนะครับ สิ่งที่เรามีที่มันยิ่งใหญ่มากก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า SEP ฮะ Sufficiency Economy Philosophy นะครับซึ่งอีกไม่นานครับตัวนี้เนี่ยจะมาแทนทุกๆตัวที่บริษัทองค์กรยักษ์ใหญ่ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศจะต้องทำครับวันนี้องค์กรในตลาดหลักทรัพย์ยกตัวอย่างเขาต้องทำอะไรนะครับเขาต้องทำเรื่องของ CG Corporate Governance การการมีธรรมาภิบาลเขาต้องทำเรื่องของ s d sustainable development การพัฒนาอย่างยั่งยืนเขาต้องทำตัวล่าสุดน,นะครับ ESG environment social governance นะฮะทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็การมีธรรมาภิบาลแต่โลกวันนี้เริ่มเห็นแล้วครับเริ่มตื่นรู้แล้วครับว่าทำตัวเดียวจบครบหมดคือ SEP ประชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพราะนั่นเนี่ยนี่คือสมบัติสมบัติของคนไทยสมบัติที่เรามีอยู่ ที่ทั่วโลกเขาเขาตื่นแล้วแล้วเขาพยายามจะเอาไปใช้แล้ววันนี้มันยังไม่สายครับมันก็เป็นจุดแค่เพิ่งเริ่มต้นเพราะว่าเพิ่งเริ่มกันมาแค่ปี2015คือ2558เท่านั้นเองนะครับเรายังมีอีกประมาณ10ปีเขาเขาจะมีการวัดครับเกาเรียกว่าเป็น social progress index นะฮะเป็นดัชนีชี้วัดความเจริญของสังคมซึ่งไม่ใช่วัดแค่ตัวเศรษฐกิจหรือ GDP ฮะ สิ่งที่พระองค์ทรงพระชาจาไว้ก็คือว่าพอเพียงคืออะไรครับพอประมาณพอประมาณไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าต้องจนฮะร,รวยได้เท่ได้รู้ได้บแบรนด์เนมไดส้สะดวกสบายได้สุขได้แต่ขอให้อยู่ตรงกลางคือพอประมาณมีเหตุมีผลและมีภูมิคุ้มกันง่ายมากเลยครับคือภาษาอังกฤษคือ moderation ทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา ไม่มากไม่น้อยนะครับไม่ลงทุนจนแบบโอเวอร์แล้วก็ล้มลงไปไม่ใช่นี่คือ3 3สิ่งที่ท่านได้พระชันไว้บนพื้นฐาน2เงื่อนไขหาความรู้ให้หลากหลายมีความรู้หมดเลยนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับรู้ลึกแล้วก็รู้กว้างนะครับไม่ใช่รู้ลึกแล้วโง่กว้างไม่ใช่แบบนั้นรู้ลึกแล้วก็รู้กว้างด้วยหาความรู้ครับบนพื้นฐานของคุณธรรมนี่คือหลักสําคัญของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นไมซ์เซ็ เป็นวิถีชีวิตเป็นแนวคิดนะฮะไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ตรงไหนเนี่ยผมตอบได้เลยครับว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ชีวิตเรามีความสุขแน่นอนเพราะว่านั่นคือเป้าหมายที่รพระองค์พระราชนไว้นะครับเป้าหมายของพระองค์ก็คือว่าให้คนไทยมีประโยชน์สุขมีได้ประโยชน์และมีความสุขเรามีประโยชน์ตนเองแล้วเรายังแบ่งปันประโยชน์ตัวน,นี้ให้กับผู้อื่นด้วยไม่ไปเรามบโลภมากไม่ไปเบียดเบียนนะครับไม่ไป ล่วงล้ำสิทธิเสรีภาพละเมิดของคนอื่นไม่อันนี้คือเป็นประเด็นที่สำคัญมากเรื่องของพอเนี่ยแล้วพอไม่ใช่แค่เรื่องของการทำมาหากินนะครับพอแม้กระทั่งว่าการรับประทานอาหารซึ่งเป็น1ใน17ข้อของ UN ด้วยมีเรื่องของ reasonable consumption and production ก็มาจากพอเพียงโดยตรงนะฮะให้เราบริโภคแม้กระทั่งการรับประทานอาหารก็ให้มันรู้จักพอดีพอดี ใหไม่ให้มากไปมากไปก็อ้วนเป็นเบาหวานเป็นโรคมากมายอย่างนี้นะครับมีการผลิตที่มันพอดีพอดีอดทุกทุกอย่างเนี่ยมันเป็นหลักคิดที่สำคัญมากแล้วก็ยิ่งใหญ่มากครับครับก็สิ่งหนึ่งที่เราต้องยังไม่ลืมนะครับคือในหลวงราชการที่9ของพวกเรานะฮะทรงเป็นพระองค์เดียว บุคคลเดียวในประวัติศาสตร์โลกที่ได้รับการถวายพระเกียรติได้รับการถวายรางวัลนะจากองค์การระหว่างชาตินานาชาติซึ่งถ้าเกิดเขาไม่เห็นนะถึงสิ่งที่เป็นพระวิสัยทัศน์นะครับวิถีชีวิตของพระองค์การดำงรงพระองค์เนี่ยนะฮะร,รวมถึงสิ่งที่รัฐประชานมาให้กับคนไทยตลอดเจปีเนะี่ยเขาจะไม่มีวันเลยฮนะที่จะ ทูลเกล้าถวายรางวัลอย่างนั้นนะฮะซึ่งถ้าเราจําได้เนี่ยอย่างน้อย13รางวัลซึ่งไม่มีใครจะได้อีกแล้วผมบอกได้เลยว่าผมฟันธงเลยครับว่าในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยมีแค่พระองค์เดียวเมื่อปีพศ2549นะครับอดีตเลขาธิการสหประชาชาติน,ะนายโคฟีอานันนะได้เดินทางมาพร้อมคณะมาในประเทศไทยครับเพื่อที่จะมาขอพระชันพระบรมราชโองการเข้าเฝ้า ทูลเกล้าวถวายรางวัลหนึ่งใน13รางวัลที่เราจําได้เนี่ยซึ่งสําหรับผมรางวัลนั้นยิ่งใหญ่มากครับเป็นรางวัลที่ไม่เคยมีใครในโลกนี้ได้มาก่อนรางวัลนั้นก็คือรางวัลความสําเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์นะฮะจากสิ่งที่โปรองได้พัฒนาเนี่ยสี่พันกว่าโครงการเป็นโครงการในพระราชบิญนะครับโดยมีพื้นฐานต้นทางคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแต่สิ่งที่สําคัญที่ทั่วโลกได้มองเห็นก็คือ เป้าหมายสุดท้ายที่พระเจ้าอยู่หัวต้องการพัฒนาคือการพัฒนาคนไทยการพัฒนามนุษย์ครับอันนี้เขาทํามาเขาเริ่มเข้ามาในเมืองไทยมาเก็บข้อมูลนะฮะตั้งแต่ปีก่อนปี2549จนกระทั่งปี2549เนี่ยโคฟิฟอนันต์ได้เข้ามาทุนกล้าวถวายรางวัลน,นั้นรางวัลที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นครับปี2558ก็จึงได้มีการประกาศ UNSDG ครับ เป้าหมายการพัฒนา17ข้อเพื่อความยั่งยืนของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือทางรอดของโลกนี่คือทางออกของโลกใบนี้ซึ่งมาจากในหลวงของเราครับชีวิตของเราเนี่ยมันมีหลายส่วนครับม่มีเรื่องของการทำงาน ม,มีเรื่องของงานอดิเรกมีเรื่องของการออกกําลังกายมีเรื่องของการปฏิบัติธรรมการออกไปทํากิจกรรมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกอย่างเนี่ยเราวางจังหวะชีวิตของเราเหมือนกับออกแบบวงล้อชีวิตเราครับให้มันสมดุลแล้วก็มีความลงตัวอันนี้ก็คือเรากําลังดําเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียงนะฮะแล้วที่สําคัญเนี่ยผมอยากจะเรียนว่ามันก็คือสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่มันเป็นบท,บทพิสูจน์เลยนะครับในขณะที่โลกผ่านวิกฤตที่ไม่เคยเจอมาก่อนคล้ายๆว่ามันเป็นบททดสอบที่นักเรียน200คนเจอเหมือนกันเป็นบทบททดสอบที่ไม่เคยเจอมาก่อนนั่นก็คือโควิด19นะฮะคำถามคือทั่วโลกก็ตะลึงฮะประเทศไทยรับมือกับสถานการณ์โควิด19เนี่ยได้ดีขนาดนี้ได้อย่างไรซึ่งเบื้องลึกเบื้องหลังนะฮะ มันก็มาจากตรงๆที่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะฮะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามะฮะเราได้ยินได้ฟังเรื่องของเชกิกพอเพียงมาตั้งแต่เราเกิดนะฮะนะท่านพระชาแนวยคิดนี้ตั้งแต่ปี2517นะแล้วก็ทรงพูดรับสั่งซ้ำนะฮะ2541าเพราะคนก็ยังไม่เข้าใจแต่หลายสิบปีนะ่ยเราได้ยินซ้ำาๆแต่เข้าใจผิดบ้างเข้าใจถูกบ้างนะฮะแต่มันอยู่ในอยู่ในสายเลือดอยู่ใน DNA เราเอ่ราเพราะนั้นเมื่อวันใดวันหนึ่งครับ โลกเกิดล็อกดาวนะครับอย่างกรุงเทพล็อกดาวเลยผมไม่เกิดมาไม่เคยเห็นย่านราชประสงค์ไม่มีรถผ่านในช่วงโควิดไม่มีรถเลยแล้วเราอยู่ยังไงครับช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาปรากฏเราอยู่ได้ครับเพราะเราเข้าใจว่าอยู่แบบพอประมาณได้ไหมนะครับมีเหตุมีผลได้ไหมมีภูมิคุ้มกันได้ไหมนะฮะในเมื่อเขาขอร้องว่าให้เราสวมหน้ากากกินร้อนช้อนกลางแนะมีโซเชียลดิสแท้ซิ่งนะฮะ ปรากฏคนไทยให้ความร่วมมือดีมากมีวินัยดีมากเป็นต้นแบบของโลกนี่ก็คือจากวัคซีนเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเราได้รับกันมาแล้วครับเป็นระยะเวลานานมากแล้วนี่ก็คือต้องบอกว่าเป็นเบื้องหลังและเคล็ดลับความสําเร็จที่สําคัญที่ทําให้เราได้ผ่านบททดสอบผ่านวิกฤตการมาได้อย่างโควิดและผมอยากจะเรียนยืนยันและครับว่าต่อไปนี้นะครับไม่ว่าโลกใบนี้จะมีบททดสอบอะไรลงมาอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด1 9เรื่องโรคระบาดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆเรื่องดิจิทัล d i s r u p t i o จนวันนี้ผมบอกว่าเราไม่ใช่ยุคดิจิทัล disruption ละมันเป็นยุคของ life disruption ครับคือมันเป็นการเขย่าชีวิตทั้งชีวิตเลยเกิดมาไม่เคยเจออะไรหลายๆอย่างเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไม่เคยเจออะไรก็ตามครับแต่ด้วยพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงที่เรามีอยู่แล้วครับเราจะสามารถเดินผ่าน ทุกบทดทดสอบไปได้อย่างสวยงามครับมาถึงยุคปัจจุบันครับเด็กๆหลายคนอาจจะเกิดไม่ทันนะครับก่อนหน้าที่เราจะจะ,ะเผชิญปัญหาตรงนี้เรามีภัยวิกฤตที่หนักมากคือเรื่องของคอมมิวนิสต์มันเป็นการต่อสู้กันทางความคิดของสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาคอมมิวนิสต์กับเสรีนิยมคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตย ไทยเราก็เป็นไข่แดงอีกแล้วนะไปหมดเลยรอบๆบ้านเราเนี่ยนะก็เป็นคอมมิวนิสต์เป็นอะไรแล้วเราก็คือเป็นโดมิโนตัวสุดท้ายคือถ้าเราไม่สามารถรักษาฐานตรงนี้ไว้ได้ครับเราก็ไม่เป็นเป็นคอมมิวนิสต์จัดก็เป็นเสรีนิยมจัดพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นั่นคือเหตุผลที่ทาไมเสด็จออกพระราชมนทั่วประเทศเพื่อที่จะยันเอาไว้สร้างความมั่นคงให้กับพื้นแผ่นดินไว้เพราะเราจึงเป็นประเทศเดียวที่รอดพ้นจากการตกเป็นคอมมิวนิสต์ แล้วสิ่งที่สําคัญนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดูดีๆฮะเป็นทางระหว่างกลางของแนวคิดสุดตรงทั้งสองสายคือเราไม่ซ้ายจัดแล้วเราก็ไม่ขวาจัดนะฮะเราเราเราขอนอยู่ตรงกลางนี่คือตัวเรานี่คือความเป็นเราเราไม่ควรที่จะไม่ควรสูญเสียเอกราชทางอธิปไตยแต่วันนี้อยากจะบอกว่าหลายๆคนยอมที่จะสูญเสียเอกราชทางความคิด ตกเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติเพื่ออะไรถามว่าอยากจะไปเป็นนู่นนี่นั่นตามประเทศอื่นเข้าเพื่ออะไรฮะแล้ววันนี้ถ้าถามดูง่ายๆสถานการณ์โควิดอ่ะถ้าคุณอยากจะสบายนะ่ยคุณลองอยู่ไปอยู่ประเทศที่คุณอยากอยู่สิครับที่คุณคิดว่ามันเป็นไอดอลของคุณนะทุกประเทศเลยฮะผมท้าเลยนะผมไปไปมาหมดแล้วครับไปมาหมดแล้วผมบอกได้เลยว่าไม่มีประเทศไหนที่น่าอยู่ที่สุดดีที่สุด เท่ากับประเทศไทยหลายๆคนที่วันนี้เขาไม่ได้กลับมาประเทศไทยนะ่ะไปถามใจเขาลึกๆไปถามก้นบึ้งของหัวใจครับประเทศไทยเราน่าอยู่จริงไหมคุณจะมาบ่นนู่นนี่นั่นทั้งหลายเนี่ยนะฮะอาจจะบอกว่าข้อไม่ดีของประเทศไทยผมอุปมาง่ายๆครับข้อไม่ดีของประเทศไทยนะ่ะมันอาจจะมีมากมายนะเปรียบเสมือนกับดวงดาวมันระยิบระยับเต็มท้องฟ้ามันโอโ้มันเยอะมากเลยนะครับโอ้มีท่อบนถนนนูน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเราเนี่ย อาจจะมีเยอะแยะมากมายแต่สิ่งเดียวที่เรามีคือเรามีประเทศไทยเรามีคนไทยเรามีในหลวงครับสิ่งเดียวนี้ที่เรามีเนี่ยเหมือนกับเป็นดวงอาทิตย์ครับทันทีที่ดวงอาทิตย์ขึ้นดวงดาวหายหมดเลยครับนี่คือประเทศไทยนี่คือคนไทยแล้วเราต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยดีที่สุดในสิ่งที่เราเป็นประเทศเราดีที่สุดเรามีความหลากหลายทางความคิดเรามีความ ล้อมรวมกันนะฮะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสิ่งนี่ที่พระเจ้าอยู่ทรงวางรากฐานเอาไว้นะครับก็คือว่าเราต้องดูมิติแบบแบบเป็นภาพรวมคือให้มีความสมดุลของสังคมเศรษฐกิจนะครับวิถีชีวิตวัฒนธรรมเพื่อนมนุษย์และสรรพัพพสว์ครับคือรวมเป็นภาพรวมคือไม่ใช่เอาตัวใดตัวหนึ่งมาชี้ไม่ใช่เป็นตัวเลขการโตทางเศรษฐกิจอย่างเดียวหรือว่าจะต้องเป็นประชาธิปไตยแบบสุดโต่งอย่างเดียวไม่ใช่เดินในเดินในทางของเราเนี่ย ทางเดินของเรามีเราเดินด้วยความภาคภูมิใจดีกว่าผมอยากจะบอกเลยนะครับในฐานะผมเนี่ยไปอยู่ที่อเมริกานะครับตั้งแต่เมื่อ30ปีที่แล้วนี่โชคดีนะฮะเราก็อาจจะมีความสูงสมัยนู้นบ้านเมืองเราแบบไม่เห็นจเจริญเลยรถเมล์เราก็แบบเออเปิดเปิดหน้าต่างแล้วก็ควันควันก็เต็มมู่สมัย30ปีที่แล้วอยากจะไปแบบเท่อยู่ประเทศอเมริกาแต่เชื่อไหมครับ เวลาเราไปอยู่ห่างบ้านไกลเมืองแล้วเนี่ยเรารู้ได้เลยว่าไม่มีที่ไหนที่มันเป็นที่สําหรับเราที่น่าอยู่ที่สุดสําหรับเราแล้วสิ่งสําคัญที่สุดเนี่ยที่มันเป็นพลังชีวิตสําหรับคนไทยครับที่เราอาจจะมองข้ามไปพลังชีวิตของคนไทยนั่นก็คือวัดระวังครับเพราะว่าวัฒนธรรมของเราทั้งหมดเนี่ยถ้าเราอย่างผมเดินทางออกต่าง,ต,างต่างประเทศนะฮะเดินทางไปฮ่องกงคนฮ่องกงก็ส่งภาษาจีนฮ่องกงจีนกวางตุ้งใส่เลย หน้าตาก็เป็นฮ่องกงนะไปญี่ปุ่นก็เป็นอโนโไปเลยนะไปออสเตรเลียครับคนเวียดนามวิ่งเข้ามาทักเรืว่าเป็นเวียดนามคือหน้าตาเราเนี่ยมันไม่ได้บอกยี่ห้อไม่ได้สื่อถึงแบรนดิงบอกถึงอัตลักษณ์นะฮะแต่เวลาที่เราพูดที่เราแสดงความคิดเห็นออกมาเนี่ยแบรนดิงของเราชัดเจนมากว่าเราเป็นใครแล้วกเ็เป็นคนที่มาจากไหนนะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้วัฒนธรรมไทยของเราซึ่งทั่วโลกยกย่องเนี่ยนะล้อมรวมมาจากสองสถาบันนะ นั่นก็คือวัดแล้วก็วังวัดก็คือพระพุทธศาสนาวังก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นวัดและว,วังคือพลังชีวิตของคนไทยครับ mm hmm. บางท่านที่อาจจะมีข้อสงสัยนะฮะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยของจริงหรือเปล่าเ,เป็นวาทกรรมไหมเป็นเพราะไปกันได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองเราลองทําใจให้นิ่งๆครับเราลองทําใจให้นิ่งๆนะครับหนึ่งในเป้าหมาย17ข้อของ UN เนี่ยเป็นเรื่องของความเท่าเทียมกันของคนในสังคมการให้โอกาสคนทุกคนในสังคมอยากให้เราลองสง,งบจิตสง,งบใจแล้วเราลองมองย้อนกลับไปครับว่ามีใครครับบนผืนแผ่นดินเนี้ยที่จะสามารถสละความสุขของตัวเองเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น ได้เท่ากับในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะฮะจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ไม่เคยพูดเลยไม่เคยรับสั่งเลยแล้วที่สําคัญที่สําคัญมากๆตลอดที่ผมโตมาเนี่ยนะฮะไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่จะรับสั่งว่าให้คนไทยไปรักพระองค์นะฮะแต่ทุกครั้งที่จะรับสั่งก็คือจะรับสั่งว่าให้คนไทยเรารักกันนะครับให้เราเนี่ยรู้รักสามาคัคคีอันนี้ก็คือส่วนสําคัญของศาสตร์พระราชานะ ประเทศไทยของเราเนี่ยเราจะไปต่อได้นคนไทยเราเก่งมากคนไทยเราเป็นคนที่เก่งมากๆเป็นคนที่มีความดีมากๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสร้างสรรค์กันขึ้นมาให้มากกว่านี้ฮะคือเราต้องรักกันเองต้องมีความเป็นทีมของเราเองฮะอย่าตีกันฮะอย่าทะเลาะกันฮะไม่เป็นไรอาจจะเห็นต่างกันบ้างไม่เป็นไรแต่ต้องให้โอกาสซึ่งกันและกันนะฮะอย่าตีตราคนอย่าตีตราคนว่าเราเป็นคนฝั่งนั้นแล้วเราก็เป็นคนฝั่งนี้นะครับ เราจะนั่นจะนี่หรือเราจะแบ่งเป็นเจนทั้งหลายไม่เป็นไรฮะเราทั้งหมดเนี่ยเรามีลมหายใจเดียวกันฮะเราใช้ลมหายใจเดียวกันบนผืนเป็นดินเหมือนกันนะครับเราใช้ทรัพยากรเดียวกันฮะเราคิดต่างมันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยสองคนก็สองความคิดและสิบคนสิบความคิดเป็นเรื่องธรรมดาและนี่ก็คือที่มาที่แท้จริงของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงฮะ,ฮะท่านบอกว่าให้เราเนี่ยยอมรับแม้กระทั่งความเห็นต่างทุกๆโครงการในพระราเบิจครับ จะไม่เริ่มดําเนินโครงการฮะถ้าทุกคนยังไม่เห็นพ้องต้องกันแบบร้อยเปอร์เซนคือพระองค์ทรงรับฟังเสียงนะครับไม่ใช่แค่ฟังเสียงส่วนใหญ่นะฮะเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยถ้าเสียงส่วนน้อยยังไม่เห็นด้วยยังไม่ทรงทําโครงการเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยต้องรอให้เสียงส่วนน้อยเห็นด้วยและสิ่งที่สําคัญนะครับแม้กระทั่งเสียงที่ไม่ได้ยินคนที่ไม่มีตัวตนเลยไม่มีสิทธิ์มีเสียงเลยท่านก็ทรงเห็นทรงสังเกต ในเรื่องราวต่างๆเ่านะ้นี่แหละครับคือแก่นแท้ทั้งหมดของสิ่งที่ท่านสอนเราว่าให้เราเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาครับเข้าใจความจริงเข้าถึงหัวใจของตัวเราเข้าถึงหัวใจของคนรอบข้างเราและเราจะสามารถพัฒนาปัญญาของเราได้วันนี้การที่เราจะเข้าถึงปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยวางทิฏฐิบานะก่อนวางความเชื่อบางสิ่งบางอย่างลงไปก่อนครับอยู่กับความจริงให้ได้ก่อนเพราะว่า กระดุมเม็ดแรกที่เราต้องติดคือเรื่องของสัมมาทิฏฐิความเข้าใจที่ถูกต้องความเห็นที่ถูกต้องกระดุมเม็ดแรกถ้าติดถูกเราจะติดเม็ดอื่นถูกไปด้วยครับ